ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับ Nike Octopack นี่เองนะครับ ซึ่งวิธีการรับก็คืออยู่ใน map Nike นั่นเองหรือว่า NIKELAND นะ เป็นของฟรีชิ้นที่ 3 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการรับมันรับยังไงกันนะครับ อย่างแรกทุกคนต้องเข้ามาใน map NIKELAND นะ เดี๋ยวผมทิ้ง link ไว้ด้านล่างนะ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนทำเหมือนทุกตอนเลยคือมาเช็คก่อน เดินมาตรงนี้ทำการกด E นะครับ ตรง Octopack เนี่ยเขาจะให้เราทำการ win ไอฟุตบอลเนี่ยนะฮะ ก็กด Night Club Clash ไปเลย ก็คือเราต้องเล่น Night Club Clash ให้ชนะนะครับ ซึ่งเราต้องได้ที่ 1 ในด่านที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ คือผมจะเล่นให้ดูครบ 3 ด่านเลย อันนี้คือด่านแรกนะครับ อันนี้คือ stage 2 นะครับ หรือว่าด่านที่ 2 นั่นเอง ก็คือให้ทุกคนทำการยิงลูกบอลเนี่ยให้ไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งมันจะแยกเป็น 2 ทีมเนาะก็คือทีม FC แล้วก็ทีม Purple นั่นเองนะครับ ก็ผมเป็นทีม FC นะ ก็คือถ้าเกิดฝั่งไหนได้ 3 ลูกก่อน ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งชนะนะครับ ส่วนฝั่งที่แพ้ก็คือจะถูกคัดออกจากเกมเลยนะครับ ก็คือด่านสุดท้ายเนี่ยไอ้ฝั่งเราอ่ะจะต้องมาแย่งกันอีกนะครับ แย่งผู้ชนะนะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งผมเป็นฝั่งชนะนั่นเองนะครับ ก็นี่นะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ด่านสุดท้ายกันนะครับ คือ stage 3 นั่นเอง ตัว stage 3 หรือว่าด่านสุดท้ายเนี่ยก็คือให้ทุกคนน่ะทำการยิงไอตัวฟุตบอลเนี่ยที่มันหล่นลงมาเนี่ย ให้เข้าโกลที่มันเปิดอยู่นะครับ ให้ครบ 3 ลูกถึงจะเป็นฝ่ายชนะเนาะซึ่ง Player ในเนี้ยก็จะคือทีมฝั่งเรานะครับ คือมันต้องมาแย่งกันนั่นแหละนะครับ ซึ่งผมได้2อันแล้วเดี๋ยวอันสุดท้ายผมจะได้แล้ว สังเกตตรงด้านล่างตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดลูกบอลครบ3ลูกสีเหลืองแสดงว่าเรานั้นชนะแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็คือเราเตะครบ3ลูกแหละ นี่นะลูกสุดท้ายเรียบร้อย ตอนนี้ผมก็คือ winner แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือชนะได้ของฟรีมาแล้วแหละนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูบอร์ดเลย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ของฟรีมาแล้วนะ วิธีการรับตัว Octopack ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ